สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ตอนเย็นๆ ประจำบอกว่าสิพามาเอา หวยพญาบึ้งครับส พาโชคก็เลยตามพ่อจำมาเนี่ยแหละครับ สักหน่อยเพิ่นสิทำพิธีแล้วครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ครับ เข้ามาเบิ่งนำกันครับ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังไดครับ มีพ่อจำแล้วก็มีพวก แม่ๆหลายคนละครับ เพิ่นมาเตรียม สถานที่ครับก่อนที่ทำพิธีครับ นี่แหละครับคือขั้นตอนการ ทำพิธีครับ เพิ่นว่าก็มีแต่แม่ห้างนางไม้ว่าซั่นครับ มันจังหมานว่าซั่นเพิ่นว่า นี่แหละครับสามแม่สี่แม่ครับ
นี่น้ำค่อยหมาน
นี่แหละครับของเส้น
จัดให้ตัวที
ไหว้ก่อนที่ทำพิธีครับ
ห้างมีเกรดอีเด้อค่ะ
เกตดีเด้อตี
ก็1ฮอด0เนาะ
1ฮอด0แม่นบ่แม่น1ฮอด0บ่ บุญพระโศก
0 0ฮอด9 1ฮอด0ก็ได้ครับคุณแม่
ก็สิถาม
เหมือนนี่มาเรียกก่อนฮอด20โต
ครับ20ครับแต่ก่อน
เลยจนเราเมื่อย
วางนี่เรื่อยอยู่นี่ที่
ของนี้เลยอยู่กลาง
เยอะมาก
มันสันไฮโลเด้อ
นี่แหละครับคือขั้นตอนทำพิธีครับ
อันพ่อเจ้าออกมาแล้วบ่
หวยพญาบึ้งครับ
โอ้โอ้โอ้
จำเพิ่น
ผู้ตั้งพี่ได้ใหญ่แม่งพี่น้ำบ่พอ
ย้ายมาพี่เบิดเลย
โอ้ใหญ่มาพี่เบิดได้ไหม
แต่กี้ผู้ข่อยก็ว่าปู่พุ่นน่ะ
โอ้ยไปทางหัวจะเจ็นมื้อนี้
เออแม่หมอนนะว่าเพิ่นมาวันนี้ปู่ทั้งทีสั่นเลย กันง่ายมานี่
เอาตามที่ตามมือมัน
โอ้มันปิดอยู่ต้นเพิ่นปิดหูอย่างดีต้น
ปิดหูอย่างดีเด้อช่วงนี้เยี่ยมขึ้นเขาสิออกมาเปิดมา
กินน้ำข้างอยู่หันแล้ว
เอ๊แปลกแปลกมือนี่ปิดสู้เทียบ่ปิด
มือบ่ปิดบ่
สู้มือบ่ปิดครับผม
เปิดในห้องนะ
เปิดในห้องนี่นะ
เดี๋ยวเพิ่นสิเปิดให้เฮาคือปิด
โอ้เพิ่นมีเวลาปิดเปิดเด้เนี่ย
เด้พอ
ก็ปิดดีเถอะวะ
เฮ็ดให้คือหูเก่านี่ เนาะแต่ที่กิ่งอยู่
เพิ่นปิด
บ่มันหนีแล้วบ่
บ่อยครับ เพิ่นตาม
คันนี้สิบ่เฮ็ดใหญ่ไว้
ตามผมศึกษามาเพิ่นบอกว่าเวลา ตอนกลางเว้นนี่เพิ่นสิปิดหูหมดทุกหูเลยเบิ่งนี่
ยังคนมาเห็น
ครับตอน5 โมงขึ้นไปแล้วเพิ่นจังสิออกว่าซั่นเพิ่นว่า ตอน5 โมงกว่า
มันอำพรางเป็น
ๆครับอำพรางหูเพิ่นครับ นี่แหละครับ พี่น้องครับ เพิ่นสิปิดหูทุกครั้งครับ ตอนกลางวันครับ
คอยยองยองมาแล้วเพิ่นกำลังซองจังซี่ล่ะ
มื้อนี้บ่มื้อนี้บ่
บ่เทียก่อนข่อยมาเอา
ค่ะมันผีมันจาง
เหรียญล่อหาครับท่านผู้ชมครับที่สิมาทำพิธีมื้อนี้ครับ
ไปย่างบ่ได้แล้วตื่น
นี่นะครับได้เงินในสมัยเสด็จปลหามาเป็น เงินค่ายนะครับ เพื่อความแม่นยำขึ้นมาอีกแล้วก็ยัง
เงินสมัยเสด็จสมเด็จเตี่ยครับ นะครับสมเด็จ
ข้างหลังเป็นยังไงคะพ่อจำ
เสด็จพ่อรอห้า
เป็นเศรษฐสัตว์
เศรษฐศาสตร์
บ่เป็นสร้าง
โอ้ตาแผ่นดิน
ตาแผ่นดินตาแผ่นดินเงินตาแผ่นดินนะครับเงินตาแผ่นดินครับ
เงินตา
อ๋อเงินตาแผ่นดินนะคะ
ครับเงินตาโลคือกันเงินตาตำรวจเหรอครับ
ปกติที่ไว้หัวขึ้นไปทางกันอันนี้ซับกัน
อ๋อซับกัน
โอ้อันนี้หัวออกหัวคนละทาง
หัวไปทางนึงอันนี้เอาขึ้นไปทางนึง
อ๋อค่ะ
หัวว่าตรงกันตัวนี้
ปกติสิขึ้นไปน้ำกันสินะเหรียญ
อ๋ออันนี้เป็นสลับกัน
เหรียญโดยเฮียนนั่นสิขึ้นไปน้ำกัน
เดี๋ยวก็มาเบิ่งขั้นตอนครับขั้นตอนต่อไปนะครับซึ่งไม่นี่ก็เอาเป็นการเอาเลขกับพญาบึ้งที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับกับมี
นะครับ
ทำพิธีที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับสำหรับมื้อนี้ครับ
แม่หมาย3คนนะคะ
3คนนะครับ
อันนี้พ่อจำ
สามแม่ใหม่อันจังคิวว่าสัมพันธ์ว่าสามแม่ใหม่จังคิว
ให้มันครบ3ก้อนเสาว่าสันเพิ่นว่า
ไล่สดเอาบ่นี้
ตามสูตรครับ
ไล่แล้วแม่
ห่วยคือเปล่าไล่เนี่ย62คือเหมือนเดียวไล่ใดนะเหมือนมาแต่กุญแฮเนี่ยเขาเจ้าเหมาหมดเลย
แม่ไม้โอ้ขอโทษครับพ่อแม่ไม้มีแต่คนงามๆนะคะ3คนมื้อนี้
ถูก
แม่หมายมีแต่ผู้มวยรวยมีเรีย
บ่มวยรวยจะไหนแต่งตัวงามยังค่อยมาเนาะ
แล้วค่อยเอานี้ลงมันบ่
ครับ
ครับผม
เฮ็ดแล้ว
เอาสกงสกเคอย่างเรียบร้อยพิธีเบ็ดเสร็จคือขั้นตอนสุดท้ายก็คือพอจำเราก็สิเอาตัวเลขนะครับลงไปในหูพ่อพญาบึ้ง
นะคะท่านผู้ชม
นะครับขอย้ำอีกรอบนะครับคือหู้นี่เป็นหู้พ่อพญาบึ้งนะครับบ่แม่นแม่พญานะครับ
เป็นพ่อพญาเป็นพ่อพญาบึ้งจังว่า
โอ้คันเป็นหู้แม่พญาสิได้เอาพ่อหมายมา3คนครับ
อันนี้เป็นพ่อพญา
พ่อพญาได้เอาแม่หมาย
ได้เอาแม่หมายมา3หมายครับ3คนครับ
คืนนี่ฝัน
ค่ะ
ฝันว่ามีผู้ชายผู้หนึ่งหาพ่อจำ
ค่ะ
นํไปหยังนํไปบอกเลข
เอา
ขึ้น
ครับ
นํหากันว่าซั่น
ค่ะ
ก็สิแม่นอันนี้บ่
สิแม่นตัว
สิแม่นพ่อพญาบึ้งนี่บ่หึ
จักแล้วก็บ่ฮู้คือกัน
ลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะแต่เก่าคันครบเคียงปานนี้บ่พลาดเพิ่นว่า
ว่าแล้วงวดนี้สมบูรณ์แบบที่สุดอันนี้สูตรนี้ก็สมบูรณ์แบบที่สุดครับ
เอาให้เข้าก็
เฮ้ยพาไป
เจ้าน่ะ
ห่วยมาสั่งสิว่าเขาจำพาไปแต่เนาะบัดคือว่าให้อุกให้อังแต่เนาะ
นั่นตัวมันเข้าแล้วอันนั้นน่ะถ้าแห่เนาะแห่อ้อมป้อนวังสวยนี่
นี่น่ะโอนวันเสาร์ตรงกันให้แน่นอนคนไม่ได้
ตอนนี้พ่อจำกำลังจุดธูปจุดเทียนนะคะท่านผู้ชม
ยาย
กำลังสิเริ่มสวดนะคะ
สามตัวก็ให้ตรงกันนั่นเข้าไปโลดพ่อพญาบึ้งก็ได้อยู่นี่มีแต่แม่ใหม่ที่ว่ามีผัวบ่มีผู้หาอยู่หากินดิ เอิ้นแล้วไป
บ่มีผู้พาทำมาหากินเนาะแม่เนาะ
แม่น
ย่อนขายแต่งัว400-500ตัวอยู่หั่นกำลังสิเบิด
เข้ามีที่กันเด้อ สิย้ายแม่ธรณีออกนี่เสียกัน
อืม
โอ้ต้องอ๋อเอาออกมาทั้งพี่เรากราบอยู่พุ่นบัดยับออกไป ทำเขาเล่าเนี่ย
ไหว้ครับ โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆังอิเมหิสักการิหิยะทาระหังอโรปิเตหิอภิปูสยามะสาธุโนพันเตภะคะวาสุจิลปรินิพุโตปีปัจฉิมาสนาตานุกัมปมานัสสาอิเมสกกลีทุกขตาปนากรพุเตปฏิคันหาตุอัมหกังติคารตังหิตายะสุขายะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามา มิจะว่าตามเด้อ ว่าตามแล้วบรรลุคนเศร้าว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอขาบายเทวบุตรเทวดา พญาอินทร์พญาพรหม พญายมราช ในอากาศทุกทิศา ฝูงหมู่เทวดาเจ้าทั้งหลาย มีภูมิเทวดาเป็นเขา ขอให้ลูกให้หลาน มีโชคมีลาภ ให้มีชัยชนะผาแพ้ศัตรูหมู่มาร ทั้งหลายทั้งปวง สาธุ บัดนี้ใหญ่แม่ธรณีออกไปกันปฏิภาสเคบัน มวยเพิ่นตันไว้ สาธุสาธุสาธุองค์แม่ธรณีเจ้าผู้ผมยาวลากสนองเมียสถิตแห่งห้องในพื้นมนุษย์สามือนี้ตัวผู้ขาขอบอกกล่าวอัญเชิญบ่ลงเกินพ่อเมียสิเฮ็ดน้ำก้องเขา ลูกยกเอาขันหาขอขามาคุณแม่ผู้คำหนุนทรงหวังดำรงบนมีอาศัยส่วนหวังเศร้า องค์แม่ธรณีเจ้าผู้ยังน้ำในกินผู้คำดินในอยู่ลูกบลูลงเหม็นมาขอเสินเพิงเย็นความจำเป็นลูกขอยับขอใหญ่บ่แม่นขวมแม่นกายยกมือไหวแล้วบอกเก่าธรณีเมียแกนเหงาลูกอ้อนบอกให้รับขันนี่เด้อสิยับใหญ่เมียธรณีออกจากให้สถานที่นี้ คือบาสิได้มาขอโศกขอลาภให้ตัวเก่งๆแมนๆบ่ให้ ต่างให้ค่าบ่ให้ของยังทุกสิ่งทุกอย่าง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธคลวตาธัมมคลวตาสังฆคลวตาสิกขาคลวตาปะมะคลวตาภูปัสสะจาคลวนังอหังวันทามีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมโหสิกรรมกรรมทั้งหลายผุงหนีผุงขาทั้งหลายในรับหน้าก็ดีรับหลังก็ดีลูกก็ดีบ่ลูกก็ดีขอกราบคารวะแก่พระพุทธรูปเจ้าและพระบาท พระธาตุเจดีย์พระศรีมหาโพธิ์ขอจะได้ผูกพยาบาทขาดกรรมเวรเกแห่งฝูงขาทั้งหลายจัตตโลนว่าธรรมทั้งหลายสี่ดวงคืออายุวันนะสุขะโลคาภาวะตนหาปฏิภาวะตนโหจงเสด็จเข้ามาคำคงองค์คาแห่งฝูงขาทั้งหลายอัตปะภาวะตนเจ็ดจงเสด็จเข้ามาคำคงองค์คาแห่งฝูงขาทั้งหลายจัตตโลอันว่าธรรมทั้งหลายสี่ดวงคืออายุวันนะสุขะโลคาภาวะตนหาปฏิภาวะตนหกทุกปีทุกเดือนทุกมือทุกวันทุกนี้ลากานิพพานปัจจโยหตุ สาธุสาธุสาธุผลิตวานเมตังสมิตาปทันตาอาวิกิตาจิตตาปริตังพนันตุสักขีกามิจรูเปกิริสิกลตติจันตลิเกวิมานีติปิรัติจักขามิตลุวนาคานีเคหาวตุมิเกเตพรหมาจยันตุเทวาสลตลาวิสมียัคขคันธปนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิลวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกโลอะยัมมทันตาธัมมัสสวนกโลอะยัมมทันตาธัมมัสสวนกโลยัมมทันตา สาธุสาธุสาธุอุกาสะข้าพเจ้าขอไหว้ดวงแก้วดวงดีดวงพิธีดวงพิเศษนำคุณครูบาอาจารย์ นำองค์สมเด็จพระสัมมาพระสัพพัญญูพระโคดมเจ้าพระอรหันตาเจ้าความกาพระเจ้า ขอไหว้พญายินพญาพรหมทุกตนทุกองค์คุณพระพุทธเจ้ามี56คุณพระธรรมเจ้ามี38คุณสังฆเจ้ามี14คุณบิดา21คุณมารดามี12คุณพระพุทธมี84,000พระธรรมขันธ์ท้าวครูใหญ่นางคุลีท้าววุฒินางวุฒิท้าวบุญสวงนางพระโล่งท้าวกงพระลี่นางหน่อยธรณีผู้ยังนามไม่กินผู้ค้ำกินในอยู่เทพบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาราชในอากาศปฏิสาผงหมูเทวดาเจ้าทั้งหลายมีพุ่มเทวดาเป็นเขา มือนี้ลูกหลานขอกราบอาราธนานิมนต์ลงมาเด้อคือเมื่อมือนี้เป็นมือสันวันดี วันพฤหัสเนาะมือนี้เนาะ
ค่ะ
เป็นวันพระมือนี้คือว่า ลูกค้าเทวดาทั้งหลายทั้งแปดทิศทิศบุรพาทิศอาคเนย์ทิศทักษิณทิศหรดีทิศปัจจิมทิศพายัพทิศอุดรทิศอีสาน จงลงมาเป็นสักขีพยานพร้อมครูตาหรือว่าปูศรีโทญาปทุมมา ปูพิบุญปูพนะให้มือนี้ลูกหลาน ขอความอนุเคราะห์มาช่วยเหลือคือว่ามาหาพ่อพญาบึ้งอยู่นี่ละแม่ห้างนางใหม่ก็มาสามนางมีแต่ผู้จบๆงามๆมื้อนี้ ก็ขอให้เอาตัวที่คิวไม่แม่นให้เอาขึ้นมาสามตัวเอาขึ้นมาหลายมันก็บ่ฮู้จักว่าสิเป็นตัวใดตัวใด เอารางวัลที่หนึ่งรวดมันสิคือกันกับปู่ตาเฮาบอกบ่ ปู่เราก็บอกแล้วบัดนี้ขอเพิ่มขอเติมอีก
ขอเติม
ให้ผู้รักสมรักษา ในดินแดนสถานที่นี้ลูกค้าเทวดาทั้งหลายผู้รักสมรักษาดินน้ำล้นไฟ พญาคุด พญาอุปคุต ก็ให้มาเบิ้ลมือนี่เด้อ โอกาสาโอกาสาผุงขาทั้งหลายขอกราบไหว้พระมหาอุปคุตเถระเจ้าตนสลาดด้วยอาคม พมมาจารีแก่กาไตลุมฟ้าลือชาด้วยปัญญาจบไตเพศวิเศษด้วยข้องธรรมผุงขาทั้งหลายขอโอกาสอาราธนาออกมาแต่นามมหาสมุทรคงคาอันเจ้าหากนี่ละมิดแล้วด้วยอาคมจบไตเพศวิเศษกลัวพระอรหันต์เจ้าทั้งหลายเจ้าจึงงูบ่ายด้วยคาถาวาโยโยอุปคุตโตมหาเถโรปิสหุตโตสัมมัตเยเอกามโลติมาโลขอโอกาสอาราธนามาปราบทั้งม่านทั้งหลายมีพญาเทวบุตรมานและสังฆลมานขันธมานกิเลสมานมัจจุมานนันให้บังเกิดแก่สัตว์ทั้งหลายเขามาฟังเทศนาในพุ่มสถานที่นี้ก็ข้าเตือนขอโอกาสอาราธนาพระมหาอุปคุตเถระเจ้า <coughs> ไปเป็นเขาเป็นตาท่านและพระอาทิตย์ตนวิเศษแสงใสพระจันทร์แสงเรื่องลุงพระอังคารพุ่งรัศมีเจ้าทั้งสามพระองค์จงพร้อมกันมา สถิตอยู่เบื้องทิศบูรพามารักษายังมั่นทั้งหาประการอันจะมาเบียดเบียนแห่งฝูงขาทั้งหลายขอโอกาสลาธนาพระพุทธพระหัตถ์พระสุขเจ้าทั้งสามพระองค์จงพร้อมกันมาสถิตทิศอุดรจงมารักษามั่นทั้งหาประการอันจึงมาเบียดเบียนแห่งฝูงขาทั้งหลายขอโอกาสลาธนาพระเสาพระราหูพระลักษณาเจ้าทั้งสามพระองค์ทรงเครื่องบริขารเลียงดำเหลืองงามจงพร้อมกันมาสถิตอยู่เบื้องทิศปัจฉิมจงมารักษาม่านทั้งหาประการนั้นจะมาเบียดเบียนแห่งฝูงขาทั้งหลายขอโอกาสอาราธนาเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาราชในอากาศตรวจติสาฝูงหมู่เทวดาเจ้าทั้งหลายมีฟุ้มเทวดาเป็นเขาเจ้าจงมารักษายังม่านทั้งหาประการนั้นจะมาเบียดเบียนแห่งฝูงขาทั้งหลายขอโอกาสอาราธนาพระมหาอุปคุตเถระเจ้าจงเสด็จเข้ามาปราบยังม่านในพุ่มสถานที่นี้ก็ขาเถินขออนุญาตปราบธรรมเด้อ ผู้พญาอุปคุตก็ได้มือนี้เชื่อเสื่อนมากให้มาเป็นสักขีพยานเอาตัวเจียงเจียงคิว บ่ได้เคียงแปลงมาพบกับขออนุญาตปราบธรรม
รางวัลที่หนึ่งเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
นี่สิแม่กายบ่เสื่อน
วันนี้ก็จะได้เชิญเทวดาขึ้นนะครับพ่อจำ
เชิญลงมาเป็นสักขีพยานแล้วก็เชิญกลับครับ
ครับตอนนี้เพิ่นสิอัญเชิญเทวดาครับ
พันติเกติยังสัพพังสัพพทาธานีสุปฏิทิตังสาลีลิกธาตุมหาโพธิงพุทธลูปังสกลังสัทธากายสาวจสามนัสสากีภวันทามีติตถากติสยานิอัฏฐานิขามณิจาปิสัพพทา กาสวันทามิพันติสัพพังอปะละทังขมัตมีพันติมายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญังมยังทาตพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิทุกขปตาจมิทุกขาพยปตาจมิพายาโสกปตาจมิโสกาหนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจามิสัมปตังบุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังพระทันตุสุทายาสีลังละคันตุสัพพตาภาวนาพิรตาหนตุขัสสันตุเทวตาวตาสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเจติเสนาลักขังมันตามิสัพพโสสาธุ
สาธุ
เนี่ยบัดนี้ฟัง
สาธุ
พญาพุทธก็ได้
เดี๋ยวพอยังไงถูกมาบัดนะ
ครับตอนนี้พิธีก็สิ้นสุดลงครับสิ้นสุดลงแล้วครับพี่น้องครับวันนี้ก็พอจำเพิ่นก็
ช่วยอันนั้นอยู่ดอกเนาะ
ทำทุกอย่างเสร็จพิธีแล้วตอนนี้ก็รอมื้อเช้าครับ
เทียนออกมาอย่าได้มันสิใหม่ๆ
รอมื้อเช้าแล้วสพโชคก็สิมา
บ่
อีกเทียนึงครับมาหาตัวเลขไปฝากพี่ฝากน้องครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมตอนนี้สพโชคก็มาอยู่ที่ หูเบิ่งแล้วครับตอนนี้แม่หมอนเพิ่นกำลังทำการเปิดครับตอนนี้กำลังเปิดกำลังเรียงตัวเลขจาก นี่แหละครับเอากล่องที่อยู่ ไก่เติบครับ บ่ท่านเปิดอันอยู่ปากหลุมก็ยังมีอยู่2ใบครับ อันอยู่ไก่ก็มูนี่มีอยู่สามใบสามอันครับ แล้วมีใบหนึ่งน้อยๆอันที่เพิ่นย่ำไว้เลยล่ะครับอันน้อยๆอันอยู่ปากหลุมมี2ครับ แล้วพี่น้องก็เบิ่งไปพร้อมๆกันครับ
เห็นเลขเก่ามาแต่เก่า
เป็นเลขหก
เลขหก
เลขเก่าหรือเลขหก
เลขหกค่ะ
โอ้โหแต่ว่ามัน
น่าสิ
บ่ขีดหัวไว้เนาะ
เลี้ยงกันไว้เดี๋ยวค่อยเลี้ยงกันไว้เห็นเราไม้กัน เดี๋ยวก็ค่อยมาเลี้ยงกันไว้อีกที่
อันนี้เลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
เอาอันนี้คือกลุ่มนี่เอาทีมไว้น้ำกัน
นี่มันกลุ่มนี่เห็นบ่
ปากหลุมด้วยบัดนี้แม่ เดี๋ยวค่อยไปเอา3ตัวเอา2ตัวล่างก่อนพี่อยู่ปาก
ตัวนี้ก้อนหมูเด้อเพราะว่าไอ้ไก่ก็หมู
หาแล้วก็เป็น3ตัวเพิ่นใหญ่ไป3กล่องเห็นบ่
โอ้ขึ้นมาจุ่มจังซี่เล่นบ่
เอาขึ้นมาก้อนสิแม่นสิ
ครับ
อันนี้รุ่น
อันนี้สองอันนี้2ตัวว่างปากหลุม
อันนี้รุ่นหมู
จะ FC เพิ่นก็สิได้ตีได้
โอ้อันนี้เป็นสอง
อันนี้เป็นสองเอานี่สอง อันนั้นบ่
อันนี้เป็น
อันนี้เป็น7ครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาว่างไว้หั่น
เป็น7
เป็น7นะคะกลุ่มนี้ต่อมากลุ่มสุดท้ายกลุ่มท้ายสุด
นี่9นี่
9อ๋อได้9แล้วอันนั้นมันสิมี3บ่อยู่หั่นเพราะว่า3ก็อยู่หลงเหลืออยู่หั่นล่ะ นั่นเห็นว่า
8
8เอา
8
เลขนั่นก็เลข3วันนี้เพราะว่า3ยังบ่เห็นวันนี้8 3 9วัน
ที่3อยู่พี่แล้ว
โอ้3อยู่พุ่นแล้วบ่โอ้ย เนาะ
เหลือยังเหลือ4
เดาไปซั่นละวะ
เหลือ
0ครับ
0นั่น
980ครับพี่น้องครับกลุ่ม
980กลุ่ม3ใบนี่
กลุ่ม3ใบเป็น980เนาะ
เบิ่งอันเดียวดู
980
980นะคะ
อันนั้นอยู่อันเดียว
อันนี้เป็นเลข
4อยู่ผู้เดียวโดดๆนั่น4
เลข4นะคะ
อยู่ผู้เดียวโดดๆคือยำไว้เนาะ
คือยำไว้
ยำไว้เป็น4อยู่ปากหลุมมันบ่ปากหลุม2อัน
เป็น2กับ7
เป็น2กับ7ทั้งปุ่นพื้นดีๆนะแม่พื้นดีๆอย่าให้มันงอเลยไปทายดีนั่นนี่อันงอลงคว่างอยู่หั่น
นี่
นั่นแหละพื้นดีๆนะ พื้นออกให้มันตรงๆมันค่อยเบิ่งง่าย
อันนี้คือขึ้นมาก่อนโมเมนต์บ่แม่นบ่ที่มาไกลสุดสุดก็โมนะ
แม่น
อันนั้นกลุ่มนั่นขึ้นมา
เอาที่ซื้อ80 90 08 09แล้ว
โอ้นี่บ่นี่บ่กลุ่มนี่บ่ที่ใหญ่ๆอยู่นี่
กลุ่มแรก
890นี่ติ890กลุ่มนี่เนาะ
ค่ะ
กลุ่มนี้890
แสดงว่าอันนี้กลุ่ม2
อันนี้กลุ่มนี้
กลุ่มที่2
กลุ่มที่2นี่
มี4อัน
มี4อัน
มี4มี4ใบ
ค่ะมี4ใบมี1มี6มี3มี5
3 5เนาะ1635
1635
1635ครับกลุ่มนี้
ไอซีที่ยำไว้นะเอาออกไกลๆนะซีที่ยำไว้ใบนั่นแม่นใบนั่นที่ยำไว้นะ
ซีนี่อยู่โดดๆครับ
อยู่ตัวเดียว
อยู่คนละกลุ่มครับ
ใบเดียวนะคะ
ซีอยู่คนละกลุ่มเปิ้นยำไว้อันนั้นยำบี้ไว้เลยอันนั้น
นี่เนาะใช่ละโอ้ยกล้องนี่ก็
สองอันอยู่ปากหลุมนี่เป็น2กับ 7
โอ้นั่นซีอยู่ตั้งหาก
เพื่อ7ออกดีๆนะเพื่อ7ออกดีๆนะอ่ะนี่ครับเป็นสี่นะครับสองอันอยู่ปากหลุม
เลข2กับเลข7นะคะท่านผู้ชม
สองอันอยู่ปากหลุมกับเลข2
กับเลข7อยู่ปากหลุมพี่น้องครับ
ซึ่งกลุ่มอยู่ไก่ก็มูเป็น3ใบนะครับ3ใบเอาออกซะอันบี้ไว้นะบ่เกี่ยวกัน
อยู่ปากหลุม
อันไหน
อันบี้ไว้นะเพิ่นว่าบ่นับ
ซีนั่นบ่
เอาออกซะ
ซีนเพิ่นยำไว้
เพิ่นยำไว้เอาออกซะเพิ่นเบิ่งไง
นี่กลุ่ม
ซีเพิ่นยำไว้เฮ้ยเพิ่นสิเด่นซีบ่บ่นะเพิ่นเอายำ
นี่บ่กลุ่มแรกที่อยู่ไกลก็มูลบ่
กลุ่มแรกที่อยู่ไกลก็มูเป็น0ฮะ
เลขเด่นเด้ตัวสี่
ซีเพิ่นยำไว้บี้เลยไว้ดิ
วิ่งสี่จังซี่นะ
โอ้มันมีตัวเดียวเนาะ
มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะ
มีสิทธิ์เป็นไปได้อีหยังก็ได้เนาะมี0มี8มี9ครับกลุ่ม3ตัวจับที่เพิ่นคาบไปไว้3อันนะครับมี0มี8มี9ส่วนในส่วนของอันต่อมานะครับที่จับมาเป็นกลุ่ม4ใบนะครับ4ใบก็มี1มี3มี6มี5 นะครับ แล้วก็ อยู่ปากหลุมติดปากหลุมในลักษณะนี้ก็คือเอามาก็คือมากองไว้เลย มากองไว้ปากหลุม
อันนี้ปากหลุมเลยเนาะ2กับ 7 นี่เนาะอยู่ปากหลุม
2 กับ 7
2กับ 7อยู่ปากหลุม
อยู่ไกลที่สุด
ส่วนเลข4นี่อยู่โดดนะคะ
แยกกลุ่มไว้ให้นะครับแยกกลุ่มที่ว่างลักษณะใหญ่ๆกันไว้นี่คือแยกกลุ่ม
สี่นี่อยู่ใบเดียวอันอยู่ใบเดียวสี่นี่อยู่ตัวเดียวเพิ่นยำไว้พร้อม
เพิ่นยำไว้พร้อมเพิ่นบี้ไว้เลยยำไว้คือยังลักษณะเฮาบี้เอามือบี้นี่แหละ
สี่นี่บี้ไปเลยแต่ว่า
บี้ไว้เลย
กลุ่มนี้อยู่ไกลที่สุดนี่ครับกลุ่มนี้
กลุ่ม3ใบนะกลุ่ม3ใบที่เอาไปกองกัน3 ใบ
089นี่ครับ089อยู่ไกลที่สุด
เป็น0เป็น8เป็น 9นี่กลุ่มที่อยู่ไกลที่สุดนะ
ครับ
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นกลุ่ม4ใบ
กลุ่มสี่ใบนี่
4ใบที่มาม้วนไว้4ใบนี่เอามากองกันไว้
มีหนึ่งมีสามมีห้ามีหก
มี1มี3มี5มี6ครับ
ครับ
แล้วก็มาล่าสุดเนี่ยก็คือ2กับ7ครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ
2กับ 7อยู่ปากหลุมครับ
ฮะ
2กับ7อยู่ปากหลุม
ได้การ
สี่นี่อยู่โดดเดียวครับสี่อยู่โดดเดียวอยู่ใบเดียว แล้วก็มานี่แหละครับใบกลุ่มที่อยู่ไกลที่สุด
ภาคกลางมันมี26 เนาะ
089 ครับ
มี27เนาะแต่ว่าบ่
กลุ่มนี้มี4ใบมี1มี3มี5มี6กลุ่มอยู่ปากหลุมนี่ มี2มี7ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็คือสีชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชม FC ทุกท่านก็อันนี้ก็คือหวยพญาบึ้งครับที่ เปิดไปแล้วครับ โดยที่แม่หมอนเป็นผู้ทำการเปิดแล้วก็ เมื่อวานแนะนำทีมมาขอโดยพ่อจำเป็นผู้ทำพิธีให้ครับ ก็คงสิชัดเจนแล้วนะครับพี่น้องครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับที่เข้ามารับชมรับฟัง อันนี้ก็เป็นเพียง แนวทางนะครับเป็นเลขแนวทางพอให้พี่ให้น้องเข้าไปลงทุนถ้าถูกใจพี่น้องก็จังนำไปลงทุนนะครับ ผิดถูกอย่าว่ากันครับ ถ้าพี่น้องถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่บ่ได้พลาดรายการดีๆจากทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ